ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วย วันนี้เราก็มามาอยู่ในช่องของเราอีกครั้ง แต่ว่าวันนี้จะไม่เหมือนเดิมจะอันนี้เสียงของเอิ่มน้องสาวพัดพูดเท่านั้น แล้วก็มาแบบเออตอนนี้พี่สาวยังไม่อยู่ พี่สาวเปิดมาก็สวย เราอยากให้พิงพิงเขาแบบปล่อยวางบ้างหรืออะไรพวกเนี้ยอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่ว่าจะไปละลานคนอื่นเขาพิงกี้มันไม่รู้จักปล่อยวางบ้างโอ้ยมันเป็นแบบนี้ตลอดเลยอีพิงพิงเนาะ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 เราจะเข้าไปที่ YouTube แต่ก็ต้องขอโทษมีนาด้วย แต่ก็ใจหนึ่งก็เห็นใจมีนา ใจหนึ่งก็โกรธมีนาอยู่นิดนึง ดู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 อันเนี้ยเราไม่มีส่วนร่วมเลย ดูดูแต่ละคลิป คลิปแต่ละคลิปฆ่ามีนาบางครั้งก็โกรธแค้นมีนา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพิงค์เขาทำอะไรอยู่ เนี่ย เนี่ยดู ก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะ แต่ก็บางครั้งหนูก็โกรธมีนาเหมือนกันแหละ มีนาทำเงี้ย หนูเสียใจนะ ที่มีนามันทำเงี้ย เราเสียใจนะมีนา เธอทำอย่างนี้กับเรา เราอะอยากมีเพื่อนจะไม่มีเพื่อนซะดีกว่าก็คงจะดี งั้น